สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง ทุกทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชค ครับช่วงแรงๆครับ ช่วงแรงๆนะครับมื้อนี้ นะครับของวันที่ยี่สิบห้ากันนะครับสิบห้า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับ อ่ามาติดตามตัวเลขแนวทางครับของเซียนเงินร้อยนะครับทางช่องเฮา ก็ได้เคยนำเสนอไปแล้วนะครับถือว่าเป็นเซียนใหม่คือกันเซียนเงินร้อยนะครับ งวดนี้นะครับเซียนเงินร้อยแยกบนแยกล่างนะครับแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับขอมาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารเด้อครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ครับเวลาทางช่องเฮาอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับคุณพ่อคุณแม่ ก็สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันจากทางช่องนะครับ อ่าครับสำหรับตัวเลขครับเซียนเงินร้อยหนึ่งกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่าขอบอก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันเลยนะครับว่า อ่าเพิ่นมานะครับเพิ่นหันมาแบบครบบน ครบล่าง วิ่งบนวิ่งล่างนะครับถือว่าครบกันเลยเอา ถูกใจคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพราะว่าจังใดจังว่าถูกใจนะครับคุณพ่อคุณแม่เฮา ผู้ใดบ่มักที่เพิ่นประกบคู่ให้เฮาก็สามารถ เอาเลขครบบน หรือว่าครบล่างของเพิ่นนะครับ แต่ละสำนัก เฮาสามารถ อ่าตัวเลขแนวทางครับถูกอกโดนใจเฮาสามารถมาวิ่นเอาได้เลยนะครับอ่าสำหรับเซียนเงินร้อยงวดนี้นะครับหนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่าเพิ่นแยกบนแยกล่างให้สิมีตัวใดแน่นั่นนะครับอีกสักครู่นะครับ อ่ามารอติดตามกันนะครับพูดคุยกันไปนะครับ การทำคลิปสดนะครับคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับการทำคลิปสดก็ธรรมดา กว่าจะได้แปดนาทีนะครับพูดคุยกันไปอย่าฝ่าเบียร์อย่าฝ่านายกันเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ครับ อ่าตอนนี้แอดวิไลครับ อ่าย่างมาแถวทางน้ำประปา นะครับเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮา ได้เบิกเพิ่งภาพบรรยากาศพร้อมนะครับอ่านี่เป็น ประปาหมู่บ้านนะครับ อ่า นี่ครับใส่ประปา ผู้ใส่น้ำประปาก็มีนะครับนี่ถังน้ำประปา เป็นถังขนาดเล็กนะครับ อ่าถังขนาดใหญ่ตอนนี้เพิ่นก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ อ่าอยู่หนองข้างใต้นะครับหนองข้างใต้นะครับอ๋อ มองบ่เห็นถังนะครับเพราะว่าต้นไม้บังบ่ไกลกันนะครับ เป็นถังของแบบว่า ถังใหญ่นะครับแบบของกรมอนามัยนะครับ อ่าตัวนี้เป็นถังเล็กนะครับ ตั้งแต่ปีหลายปีแล้วครับนี่ ตั้งแต่ปีสี่ ถ้าจำบ่ผิดประมาณปี สี่ห้าหรือประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่า ได้ได้เปลี่ยนหอหอส่งน้ำ รอบที่สองแล้วครับนี่เป็นหอเก่า อ่าสนิมกินนะครับนี่นี่เป็นหอเก่า นะครับหลายปีพอสมควรนะครับ เอฟ ซี อ่าพูดคุยกันไปนะครับอันนี้เป็นหอใหม่ พูดคุยกันไปนะครับคุณพ่อคุณแม่อย่าฝ่าเบียกันนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขนำกัน เสียเงินร้อยนะครับ การทำคลิปสดนะครับ อ่าก็ธรรมดากว่าจะได้แปดนาทีนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ขออภัยนะครับ อ่าเราจะฝ่าเบียร์ฝ่านายกันนะครับก็เห็นใจ คุณพ่อคุณแม่คือกันนะครับ อ่าทางแอดก็บ่อยากเว้าหลายคือกันนะครับแต่ว่าก็ต้องจำเป็น นะครับเฮาก็เบิ่ง หน้าหน้าสาระกันไปนำคือกันเอาครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะครับ อาถ่ายทำกันสดๆเด้อครับ อ่า แคปหน้าจอครับ อ่า เซียนเงินร้อยนะครับหนึ่งกันยายนครับมาครบบนครับ มีสี่มีแปดมีหกมีสามมีเจ็ดมีห้านะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้นำ วิ่งบนครับแปดกับหกนะครับชุดประกบคู่นะครับ ประกบคู่ นะครับมีห้าแปดนะครับสำหรับบนด้วยครับเบิ้งสคริปต์ให้ดีนะครับ เพราะว่าเซียนเงินร้อยแยกบนแยกล่างให้นะครับ มีห้าแปดสี่แปดสามแปด หกแปดเจ็ดแปดตัวกันหนึ่งแปด ก็สรุปแล้วว่าเซียนเงินร้อยนะครับ เพิ่นเด่นแปดก็คือแปดเป็นหลักหน่วยนะครับ เอฟ ซี เบิ่งให้ดี มาครบบนของเพิ่นนะครับ ถือว่า แปดเป็นหลักหน่วย เด่นแปดเลยนะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เฮาบ่มักบ่ชอบที่เพิ่นประกบคู่ให้นะครับ อ่าเฮาก็สามารถประกบคู่เองได้คือกันนะครับอ่ามาครบบนของเพิ่นนะครับ เอาเบิ่งเป็นแนวทางฝากตอนกันนะครับ อ่าเฮามาเบิ่ง ล่างนะครับมาครบล่างครับมาครบล่างนี่มีห้าตัว มาครบล่างครับมีศูนย์มีสามมีเจ็ดมีห้ามีหก ล่างนะครับเพิ่นวิ่งศูนย์กับสามนะครับ อ่าแนวทางครับมีศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด เอาชัดเจนมากนะครับ แนวทางคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกัน สำหรับเซียนเงินร้อยครับหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เอาครับทางแอดวิไลสิทวนตัวเลขอีกรอบหนึ่งเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ครับเอามาครบบนครับ มีสี่แปดหกสามเจ็ดห้า สี่แปด หกสามเจ็ดห้าครับสำหรับมาครบบน วิ่งบนแปดกับหกเด่นไปที่แปดนะครับเลขวิ่งเด่นไปที่แปด อ่าแนวทางครับ ประกบคู่ครับมีห้าแปด สี่แปด สามแปด หกแปด เจ็ดแปด ตัวกันคือหนึ่งแปดนะครับ อา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่บางท่านที่ว่าหลายคู่หลายโตเอาเฮาก็เรียกตัดเลนเอานะครับ เอฟ ซี ตัดเลนตัวที่เฮามักเฮาชอบนะครับ เพราะว่าเพิ่นให้มาแบบนี้ครับเฮาก็ต้องนำเสนอแบบนี้นะครับ อ่าเพิ่นให้มาแบบนี้ก็ทางแอดก็ต้องนำเสนอแบบนี้อ่าคุณพ่อคุณแม่บางท่านที่ว่าโอ้ให้หลายโตหลายคู่ ครับสามารถพิจารณาเอาเองได้นะครับเฮาสามารถ เอาที่คู่เฮาชอบครับ เอฟ ซี เอาที่คู่เฮาชอบเลยถ้าว่าหลายโตหลายคู่นะครับ อ่าเพราะว่าเพิ่น อ่าเจ้าของแนวทางเพิ่นให้มาแบบนี้ทางแอดก็ต้องเสนอแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับมาครบล่างครับทวนเป็นรอบที่สองเด้อครับมีศูนย์มีสามมีเจ็ดมีห้ามีหกมาครบล่างครับ ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า หก วิ่งล่างครับศูนย์กับสามอ่าแนวทางของเพิ่นครับประกบคู่ ศูนย์ ห้าครับศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด อ่ามักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกันตัวเลขแนวทางของเซียนเงินร้อย หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่าครับขอกราบขอบคุญขอบคุณครับคุณพ่อคุณแม่เด้อครับคือเก่าคือเดิมนะครับเอามักชอบเฮาก็จังตามแต่ละสำนักกัน อ่าบ่มักกับปล่อยผ่านเจ้าของแนวทางเพิ่นให้มาเป็นแนวทางครับ ทางช่องเฮาเสนอเป็นแนวทางครับพิจารณาเอา ถ้า เอฟ ซี ท่านใดว่าหลายคู่เฮาก็คัดเอาที่โตที่คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เฮามักชอบก็ได้นะครับ การนำเสนอก็ต้องนำเสนอแบบ อ่า เพิ่นให้มาแบบใดเฮาก็นั่งนำเสนอแบบนั้นนะครับนี่คือจุดยืนของทางช่องเฮานะครับ บ่ได้ปรุงได้แต่งอีหยังนะครับ เขาก็คือว่าเขาหลุดก็คือว่าหลุดนะครับแต่ละสำนัก นะครับ เขาก็คือว่าเขานะครับหลุดก็คือหลุดนะครับ อ้าวตัวเลขหน้าทางครับแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อย อ่าขอกราบขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับทุกทุกท่านนะครับ กินข้าวแลงแซ่บนอนหลับสุขผู้สุขคนนะครับนอนหลับฝันดีไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ